เจอแล้วหนึ่งคน ระวังระวังลื่นนะระวังลื่นนะ โอ้ยมันยุบนี่หว่า
ยุบมันเอง
เออ
ค่อยลงค่อยลง
โอ้ยเนี่ยบันไดมันยุบระวังมือด้วยระวังมือด้วย ระวังมือด้วยเพราะบันไดมันยุบ ลึกป่ะไม่รู้
แล้วจะไปไหนว่าใกล้เคียงอ่ะ
อันนี้นี่หมดสติป่ะ สำโรง
แอดวาน
เออทางนักเรียนใกล้กว่าแต่ว่ามันจะรับให้หรือเปล่าแค่นั้นแหละปัญหา แต่ว่าลงไปแล้วแบบขาดอากาศแล้วก็แบบไปเลย
ใช่เหมือนเคสนู้น
ใช่แบบใช่ลงไปแล้วขาดอากาศ
เอาผมเดิน
ระวังหัวด้วยระวังหัว ระวังหัวระวังหัวจับบันไดให้อยู่ ตอนนี้เจอแล้วลายหนึ่งเหลืออีก3ลายนะครับ ขาระวังขา คนที่สองเจอแล้ว เจอหมดแล้วเจอหมดแล้วหมดสติทั้งหมดเลย ขอให้อยู่ขอให้อยู่เอ้ยเอ้ยขออะไรเตรียมเลยออฟก่อนเลยหมดสติหมดเลย ตอนนี้4คนหมดสติ3คนอีกคนนึงไปโรงพยาบาลแล้ว ซ้อนแขนได้ปะ ไอ้ CPR ก่อนเลย อันนี้คนที่3คนที่3กำลังขึ้น ระวังหัว คนที่3อันนี้คนที่3ครับ ไอ้แบ่งคนพี่อ่างแบ่งคนละปั๊มก่อนแบ่งคนละปั๊มหน่อยเร็ว ปวดเชือกปวดเชือกมีคนนึง ตก หมดสติในบ่อพักอะครับน่าจะลงไปทำอะไรสักอย่างอะ แล้วก็หมดสติ3ลายจมลงไป หัว ขาไกด์ขาไกด์ขา หมดแล้วหมดยังเอาบันไดเอาบันได ไอ้มด ถือ ก่อน